สวัสดีครับ ลุงหมูพาเที่ยววันนี้มาไกลหน่อยเนาะ มาที่จังหวัดแพร่ เดินมาพบกับวัดชื่อวัดสระบ่อแก้วเป็นวัดโบราณ นะเป็นศิลปะ ชาวพม่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง นี่จะเป็นพระพุทธโบกเข็มนะครับ จะอยู่ใน เจดีย์เล็กมีซุ้มเรือนแก้วครอบอยู่ รอบองค์พระธาตุ กู่กองคำ9 องค์ด้วยกัน นะครับ ใครมาก็ขอพรได้นะที่นี่ ที่เห็นนะครับ ชื่อพระธาตุกู่กองคำ ของวัด สระบ่อแก้ว อยู่ภายใน จังหวัดแพร่อำเภอเมืองนะครับ ชุมชนสระบ่อแก้ว ได้มีโอกาสมา เดินชมวัดนิดหนึ่ง นะครับ นี่จะเป็นพระอุปคุตจกบาทนะครับ ก็ทาง เหนือนี่ก็จะบูชาพระอุปคุตกันนะครับ นี่นะครับจะเป็นพระประธาน สมัยโบราณเนาะตอนที่ ได้มาสร้างวัดใหม่ๆท่านก็จะมาประดิษฐานอยู่ที่นี่ปัจจุบันก็อยู่ตรงริมรั้วขององค์การโทรศัพท์จังหวัดแพร่นะ เป็นศิลปะ แบบชาวพม่า บรรยากาศร่มรื่นนะครับที่นี่ ต้นไม้ใหญ่ วัด สระบ่อแก้ว นะครับ พระพุทธรูปที่บรรจุในซุ้มเรือนแก้วที่ พระธาตุครับจะเป็น พระ พุทธบัวเข็มนะครับ บอกผิดไป